Taste me please หมอครับ รับรักผมหน่อย ปรียากานต์
เนื้อหาใน EP นี้ มีการตัดเลิฟซีนออกตามกฎของ YouTube หากต้องการความแซ่บความฟินแบบจัดเต็ม สามารถตามไปโหลด Audio book ได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ รายละเอียดอยู่ทางด้านใต้คลิปเลยค่ะ
Special Chapter หนึ่ง เกินต้าน เออ จริงสิ ตอนนั้นเมฆจะมาขอข้อมูลน้องเฟิร์นไปทำอะไรหรอ จู่ๆอวัสยาก็ถามขึ้น วาริธรจึงก้มหน้าลงหอมหน้าผากเธอหนึ่งที ตอนนั้นผมโกรธหมอเทียนจนหน้ามืด อยากเอาชนะด้วยล่ะ ก็เลยจะขอข้อมูลจากหมอกไปฟ้องพ่อของเฟิร์น แต่พอหมอกไม่ให้ ผมก็เริ่มคิดได้ว่านั่นไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเท่าไหร่ สุดท้ายก็ไม่ได้ฟ้องอบุรินทร์ มูทะลุเหมือนกันนะเราอะอวัสยาเหลมองแฟนหนุ่มที่กำลังหัวเราะเบาๆ นี่เบาลงมาตั้งเยอะแล้วนะ เมื่อก่อนผมเลือดร้อนกว่านี้ แบบที่หมอคาดไม่ถึงเลยละ จะบอกว่าตอนนี้เป็นคนดีงั้นสิ แน่นอน แฟนผมทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ ผมจะทำตัวไม่เอาไหนเหมือนเมื่อก่อนได้ไง แฟนหนุ่มของเธอรู้จักพูดขนาดนี้ อวัสยาเลยให้รางวัลด้วยการหอมแก้มฟอดใหญ่ แต่ยังไม่ทันได้ผละออกมา ท้ายทอยเธอก็ถูกมือเขารั้งไว้ ใบหน้าหล่อเหลาโน้มลงมาจุมพิตที่ริมฝีปากเธอเบาๆ เสียงลมทะเลพัดหวีดหวิว คลอมากับเสียงเพลงเทศกาลปีใหม่ที่ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ทำให้บรรยากาศภายในพูลวิลล่าแห่งนี้ ที่มีเพียงสองหนุ่มสาวตระกองกอดกันอยู่บนซันเบดริมสระว่ายน้ำส่วนตัว อบอวลไปด้วยบรรยากาศอันสุดแสนจะโรแมนติก อวัสยาพริมตาลง ปล่อยใจไปกับจุมพิตหวานๆที่แฟนหนุ่มมอบให้ และจูบตอบกลับไปอย่างอ่อนหวานไม่ต่างกัน จนกระทั่งต่างฝ่ายต่างหน้าแดง ลมหายใจถี่กระชั้น วาริธรก็เอ่ยเสียงกระเซา คืนนี้ไม่หยุดแล้วนะ อืม ไม่อยากให้หยุดเหมือนกัน เธอลืมตาขึ้นมาสบตา เขาเลยขบเม้มกลีบปากเธอไปหนึ่งที ยั่วเก่ง ใครกันแน่ ขยันยั่วกันอยู่นั่น แต่ไม่เอาจริงสักที วาริธรลาบลิ้นเลียริมฝีปากตัวเอง ก่อนคลี่ยิ้มร้ายกาจ จะเอาเดี๋ยวนี้ล่ะครับ ที่รัก ไว้ อยู่ดีๆเขาก็ช้อนตัวเธอขึ้นอุ้ม อวัสยาไม่ทันตั้งตัว เลยเกาะไหล่เขาไว้ตามสัญชาตญาณ จากนั้นก็ฟาดมือลงบนบ่ากว้างรัวๆ ไหนว่าจะรอเขาดาวก่อนไง ก่อนหน้านี้วาริธรดูให้ความสำคัญกับการเขาดาวมาก ถึงกับพาเธอมาไกลถึงที่นี่ แต่พอใกล้จะถึงเวลาจริงๆ เขากลับทำเหมือนไม่สนใจ เธอเลยแอบงง ก็หมอกยั่ว ไม่ต้องเขาดาวกันแล้ว ดึงดาวดีกว่าเป็นไหนๆ เอาโบยกันเฉย ยั่วตรงไหน ก็แค่จูบธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า แม่ขืนเองก็ยอมรับมาเถอะ ครับ หื่นมาก อยากกินหมอกไม่ไหวแล้ว การยอมรับอย่างซื่อตรงของคนหื่นทำเอาอวัสยาไปไม่เป็น ทำได้เพียงซุกหน้าลงกับอกแน่นๆของแฟนหนุ่มอย่างขวยอาย ยินยอมให้เขาอุ้มเข้าไปข้างในแต่โดยดี ไม่รู้วาริธรแอบจุดเทียนหอมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ภายในห้องนอนถึงได้อวนไปด้วยกลิ่นหอมเย้ายวนชวนให้ใจวิว ประสาทสัมผัสของอวัสยาถูกกลิ่นของเทียนหอมกระตุ้นให้เปิดออก ตอนที่เขาวางตัวเธอลงบนเตียงนอนขนาด king size แล้วก้มหน้าลงมากระซิบข้างหู เธอเลยรู้สึกจักจี้กว่าทุกครั้ง น้ำเสียงทุ้มต่ำและเซ็กซี่ของชายหนุ่มทำให้เธอขนลุกเกรียว หมอกพร้อมจะชิมผมหรือยัง พร้อมตั้งนานแล้ว อยากชิมใจจะขาด ยิ่งเขาอ่อยไว้เยอะ เธอยิ่งอยากรู้ว่าเขาจะแซ่บสมราคาคุยหรือเปล่า
ฉากนี้เป็นฉากเลิฟซีนนะคะ ตัดออกตามกฎของ YouTube หากต้องการรับฟังฉากแซบฉากฟินแบบจัดเต็ม สามารถโหลดได้ที่ เมฟมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ
ก่อนจะจูงมือเธอไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างสวยงาม ท่ามกลางดอกไม้ไฟหลากสีสันที่ปรากฏบนท้องฟ้าหลังจากเสียงเขาดาวสิ้นสุดลง
Happy New Year!
Happy New Year สองหนุ่มสาวตระกองกอดกันไว้แน่น ขณะที่มองดูพลุฉลองปีใหม่ลูกแล้วลูกเล่าทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟังเสียงหัวใจเต้นของกันและกัน สูดกลิ่นอายของความรักที่ตลบอบอวลไปทั่วสลักไว้ในหัวใจ จวบจนการฉลองนั้นหยุดลง วาริธรจึงเอ่ยขึ้น หมอก หืม อวัสยาเกือบจะหลับในอ้อมกอดเขาเพราะเพลียเกินไป ปลือตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย เขาเลยจูบหน้าผากเธอทีหนึ่ง ได้ผมแล้ว ห้ามทิ้งผมนะ เธอพยักหน้าหงึกหงึก ยื่นปากมาจูบปลายคางเขา เอ่ยพึมพำทั้งที่ยังไม่ลืมตา แซบขนาดนี้ ใครทิ้งก็บ้าแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปรียากานต์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ